ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆให้ท่านผู้ชมได้เลือกซื้อเลือกใช้กันอีกแล้วนะครับคันนี้เป็นรถบ้านมือเดียวป้ายแดงนะครับ สภาพดีรถนางพยาบาลใช้ครับ ใช้น้อยไม่ค่อยได้ขี่ไปไหนหรอกนะครับ สภาพดีเลยครับเดิมๆ Toyota Soluna โฉมหยดน้ำครับคันนี้ปี สองพันสอง เครื่องดีเกียร์ออโต้ระบบไฟฟ้าทั้งคันเลยครับ สีบรอนซ์ทองเดิมโรงงาน สีสวยสีเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย มีสเกิร์ตล่างให้รอบคันด้วยนะครับ สวยๆครับขายเงินสดที่ หกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ คันนี้เป็นเครื่อง หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี เกียร์ออโต้ ใช้น้ำมันล้วน เบนซิน เก้าหนึ่งเก้าห้า มีกุญแจรีโมทให้ด้วย กันสาดแท้ทั้ง สี่ บานนะครับ กันสาดกระจกครับล้อแม็กสวยๆครับ ล้อแม็ก ที อี สามสิบเจ็ด ยางปี ยี่สิบสาม เลยครับ ใช้ได้อีกหลายปี ยางใหม่ๆเลย สีสันเงาวิ้งสวยรอบคัน ตามนี้เลยนะครับ ประตูเซ็นทรัลล็อก กระจกมองข้างปรับไฟฟ้า ภายในก็ยังสวยครับ ห้องเครื่องสวยสะอาดนะครับ เดิมๆบางๆ ตะเข็บซอกหลืบเดิมๆ ไม่มีรอยชน คู่มือ book service อยู่ครบๆครับ รถบ้านมือเดียวป้ายแดง สภาพดีเลยครับ มีประกันชั้นสามให้ด้วยครับ ของวิริยะเลยนะครับ เล่มทะเบียนชุดโอนครบครับ ภาษีตุลาหกหกใช้ยาวๆ ภายในเบาะผ้าสวยสะอาดครับ ช่วงล่างแน่นเลี้ยวสุดไม่ดัง มีเครื่องเสียงซีดีให้ด้วย เอาไว้เปิดฟังครับไม่เหงา ห้องโดยสารสภาพดีเลยนะครับ สะอาดทั้งตอนหน้าตอนหลัง เบาะไม่ขาดไม่โทรม เดิมๆเลยครับ ท่านใดสนใจก็ไปดูทดลองขับกันได้ครับ คันนี้พิกัดดูรถอยู่มินบุรีนะครับ โรงพยาบาลคลองสามวากทม ถนนนิมิตรใหม่ สามารถนัดหมายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรในคลิปนี้ได้เลยนะครับ หรือจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม นัดดูรถทดลองขับก็สายตรงถึงผู้ขายได้เลย คุ้มค่ามากๆครับคันนี้ ขายเงินสดนะครับ หกหมื่นเก้าพัน บาท โตโยต้าปี สองพันสอง เกียร์ออโต้ กระจกไฟฟ้าทั้งคัน กระจกไฟฟ้าทั้งสี่บานครับ ห้องโดยสารเดิมๆ สวยงาม ท่านใดสนใจก็ติดต่อเข้าไปได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ